โรงเรียนคุณภาพ สร้างคนดี มีคุณธรรม นำความสุข สืบสานวัฒนธรรมประเพณี เน้นการมีส่วนร่วม ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2476 เดิมชื่อ โรงเรียนพระยืนประชาชินูทิศ และเปลี่ยนเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืนจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขต 1 ภายใต้การบริหารงานของนายพรชัยบุญยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 201 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน มุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่เป้าหมายของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยคำนึงถึงชาติ ศาสนา ศิลปะ ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม กีฬา ความปลอดภัย โอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ชุมชนบ้านพระยืน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ครอบคลุม 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสนับสนุนนักเรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาอาคารเรียน ห้องเรียน และห้องประชุมอย่างต่อเนื่อง ทำให้สถานศึกษามีความพร้อมด้านโครงสร้างอาคารเรียน และอาคารประกอบที่มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย นักเรียนมีสนามเด็กเล่นและเครื่องเล่นที่เหมาะสมเพียงพอและปลอดภัย มีห้องน้ำที่สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีโรงอาหารที่สะอาด สะดวก เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เข้าใช้บริการต่อวัน มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั่วถึงภายในโรงเรียน และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีระบบสนับสนุนนักเรียนและแหล่งเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และมีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีภาพลักษณ์และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ และได้กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน มีการกำกับติดตาม เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ประสานงานวิชาการ เพื่อนำหลักสูตรไปใช้ พัฒนานักเรียนให้เกิดสมรรถนะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้เรียนรู้ตามศักยภาพ มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ดำเนินการระบบประกันคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทำให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีความพึงพอใจต่อการบริหารงาน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ โครงสร้างการบริหารองค์กรของสถานศึกษา มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน โดยแบ่งโครงสร้าง 4 งาน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป โดยมีคำสั่งมอบหมายงานตามโครงสร้างด้านการบริหารสถานศึกษา มีแผนการเรียนรู้ที่นำไปจัดกิจกรรมได้จริง มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้เฉพาะผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ การบริหารจัดการสถานศึกษานำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการ ประสานขอความร่วมมือกับหน่วยงานภายในและภายนอก มีช่องทางการประชาสัมพันธ์ เช่น ออนไลน์เว็บไซต์ มีระบบประกันคุณภาพภายใน เป็นต้น ด้านที่ 4 ด้านการจัดการเรียนรู้ หลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตร กิจกรรมเสริมหลักสูตร ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน การจัดการเรียนรู้100%จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการกับกิจกรรมอื่นอย่างเหมาะสม เน้นการปฏิบัติจริง ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาสื่อนวัตกรรมอย่างหลากหลาย มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทำให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ มีการจัดประเมินผลอย่างหลากหลาย นำผลการประเมินมาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมโครงการเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โอเน็ต รายวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2565 ถึงปี 2567 ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ